แอรีสเทพผู้ให้กำเนิดไก่ตัวแรกของโลก แอรีสเป็นลูกของซูสและเทพีเฮรา มีรูปร่างกำยำและสง่าสมเป็นชายนักรบ เขามีนิสัยโมโหง่าย ใจร้อน และกระหายสงครามมาก เพราะนิสัยบุ่มบามและชอบใช้ความรุนแรงนี้เอง ทำให้เขาไปรบที่ไหนก็มักจะแพ้กลับมา บิดาซูสถึงกับเคยพูดต่อหน้าแอรีสว่า เจ้าเป็นที่น่าชังที่สุดในบรรดาลูกของข้า ทั้งโหดร้ายและดื้อด้านเหมือนแม่ของเจ้าไม่มีผิด ในด้านความรัก แอรีสไม่ได้ยกหญิงคนไหนเป็นภรรยาออกหน้า แต่มีตำนานรักที่โด่งดังระหว่างเขาและเทพีอโฟไดท์ที่ทั้งคู่แอบคบหากัน เทพแอรีสจะแอบเข้าไปหาเทพีอโฟไดท์ตอนมืด โดยให้ชายหนุ่มชื่ออเล็กทิออนเป็นผู้คอยเฝ้ายาม และให้ไปปลุกเขาก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น ครั้งหนึ่ง อเล็กทิออนเผลอหลับยามจนเช้า ทำให้มีเทพมาเห็นว่าแอรีสหลับนอนอยู่กับอโฟไดท์เรื่องราวจึงไปถึงหูของฮิฟิทัส สามีของอโฟไดท์ฮิฟิทัสจึงนำเอาตะข่ายวิเศษไปคลุมร่างของทั้งคู่ไว้ เพื่อไม่ให้พวกเขาหนีไปไหนได้ และประกาศเรียกให้เทพองค์อื่นมาลุมดู สร้างความอับอายให้แก่เทพีอโฟไดท์และแอรีสเป็นอย่างมาก อเล็กทิออนเลยถูกเทพแอรีสสาปให้กลายเป็นไก่ คอยขันปลุกผู้คนก่อนฟ้าสว่างนั่นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดว่าอเล็กทิออนสมควรถูกลงโทษไหมคะ และถ้าใครอยากขอเรื่องอื่น ให้เม้นเนื้อหาเกี่ยวกับในคลิปก่อนนะ